มาดูเหล่านินจาสิ เหล่านินจามาหมดหรือยังเอ่ย ไปไหนกันหมด ไปเรียกมาให้หมดเลย ไปไหนกันอีก มาแล้วไปเรียกกันมาเร็วๆไปอยู่ไหนกัน ยังมาไม่หมด ยังมาไม่หมด นอน ไปเรียกตัวใหญ่มาไปเร็ว เบิ่งเพิ่นมือเอามือหยุมนี่พี่น้อง เคลียร์ ไอตัวอ้วนน่ะสิสลัดสลัดพี่น้อง จอดอะไรจอด โอ้ สลัดสลัดเด้เอามือเคลียร์งับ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 มาพอมันน่ะ เจ้าเบิร์ด กินไปก่อนเนี่ย ขบเคี้ยวไปก่อนตอนเที่ยงนั่นนี่ แต่อาหารเช้ากับอาหารเย็นจะเป็นอาหารเปียกอาหารกระป๋องอะเนาะ นี่ถ้าตอนกลางวันก็จะกินอาหารขบเคี้ยวเล่น พร้อมด้วยไอ้อะไรที่บีบๆกันนะ ให้เขาเลียกินนะพี่น้อง อาหารเสริมกันนะอะไรนะ ใครฉีกกระดาษตรงนั้นน่ะ บอกมามีสิใครฉีกกระดาษ ไอ้แจ็คแน่เลยมันฉีกกระดาษตรงนั้นน่ะ คนอ่ะอ้วนๆดาก ดากเป้งเป๊ะเป้งเป๊ะ จีจีมานี่จีจีหามามีมา อาที่หมูโอ้ย โอ้ยกิวเบิร์ด จีจี ใครนี่สวยโอ้ยไอ้นี่แบมบูเหรอลูกนี่น่ะจีจีนี่จีจีนี่จีจี จีจี โอ้ย น่ารักจังเลยตัวนี้นอนกับแม่นั่นนี่ตัวนี้นี่ตัวนี้สินอนน้ำข่อยพี่น่ะตอนอ้วนใหญ่ๆเลยพี่น่ะ โอ้ย30 กว่าโลได้พี่น้องแมวตัวนี้ โพดพ่อบ้าง หมอว่ามาอ้วนคักแต่เอ้ยคุณหมอบอกว่าหนูอ้วนเกินไปนะลูก หมูอ้วนเอ้ยพูดโอ้ดากขึ้นเนาแท้เนาะสิได้เซ็ตดากออกให้ได้พี่น้อง ตูดเขาน่ะ แบบเขาคลีนเขาทำความสะอาดไม่ถึงน่ะเนาะเพราะเขาตัวอ้วนเกินไปเลยนะ เราต้องคอยล้างก้นให้เขา ตัดขนแล้วก็ล้างก้นให้เขาน่ะ เราต้องช่วยเขาอะเนาะ เขาช่วยตัวเองไม่ได้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเฮ็ดหยังน่ะ กินน้ำกินน้ำกินน้ำ โอ้พุ่นน่ะอยู่หลังตู้เย็นหลายตู้พุ่นน่ะ ข้าจะกิน ไอ้จีจีอ้าวนอน นอนพุงห้อยเลยนะ อันเท่าไหร่อันนี้แม่เขาเนี่ยแม่เขาเนี่ย อย่าทำแม่สิลูก อ้าวชื่อว่าเธอเนี่ยใครเนี่ยใครรูปหล่อมันโอ้ยขนสวยนะเห็นไหม ดำออกแดงๆนิดนึงนะดำปนน้ำเงินดำปนเอาพี่จอดพี่จอดแย่งซีนเหมียวเหรอลูก แม่ถ่ายเหมียวก่อนลูกหนูเข้ากล้องทุกวันเลยกับน้องนะ ไอ้แจ็คมันไปอยู่ข้างนอกใช่ไหมลูกเอาจับมือเอาอยากจับมือโอ้ยจับมือ แจ็คไปข้างนอก นะฮะติดหมู หมู ที่หมู ที่หมู เอาลอดท้องหมาว่าเป็นลอดท้องสร้างได้ลอดท้องหมา <laughs> โอ้ย สวยทั้งนั้นเลยดูสิมีแต่ตัวช่วยๆลอดท้องหมาเฉยเลย ไม่กลัวหมาเหยียบเหรอลูกเหมียวเออเหมียว หมาเนี่ย <laughs> ย่านตะแม่บ่หักพี่น้องหมาตัวนี้นั่น โอ้กว้ามโหกว้ามเด้ เอาจับเกินไปแล้วนะจับมืออีกแล้ว เรียกกิวเบิร์ตมาที่กิวเบิร์ต กิวเบิร์ตกิวเบิร์ตเอ้ย กิวเบิร์ต เมียวเมียว โอ้ขึ้นไปอย่างตั้งอันหลังตู้เย็นผลเต็มเลยบ้าง เบิ้งให้แม่ ไปล่อแมวกันมั้ง ไปล่อแมวกันมั้งไปเอาขนมมาล่อแมวไป เอาอาหารแห้งมาหยอกแมวก่อนมาหลอกแมวก่อนเอาไหม เอามาให้แมวกินเราจะได้ถ่ายคลิปกันเอาไหม พี่เหมียว ดูที่พี่เหมียวทำอะไร ดูทำอะไรอีกสองตัวอยู่ตรงนี้นะเอ้า เอ้า เล่นอะไรนั่นนะจัน เดี๋ยวแม่ไปเปิดอันนั้นให้ น้ำหนูอยู่ข้างล่างนะน้ำหมานะลูก นะไอ้แจ็คนั่นนะ เดี๋ยวมามีเอาให้ มามีเอาให้บ้าง บ้างบ้าง ดัก ไผ่ดักเน่าๆนี่ฮะใครตูดเน่านี่ ใครตูดเน่าๆนะ ไปเรียกเพื่อนมากินด้วยที่ไป กินตลอดเวลา มันหลายตัวพี่น้องเขาก็หิวเนาะ ต้องให้เขากินถ้าอาหารเปียกมัน ต้องไปกินตอนแรกเอา น่ารักทุกตัวเลยลูกแม่ อากาศยังหนาวๆอยู่เนาะพี่น้อง เดือนเมษาแล้วตอนนี้ วันที่ 1 เมษาเลยได้นี่เนาะอ๋อใช่ไหม 31 มีนา ยังไม่เมษา ก็จะเมษาจะพรุ่งนี้ ส่วนมากอัน ถ้ายุ่งๆก็สิอันฟ้าวถ่ายคลิปไว้พี่น้อง คลิปต้องถ่ายไว้ให้เยอะที่สุดนะพี่น้อง แล้วเราก็จะปล่อยลงไป เวลาว่างก็ได้ไปหาหมู่ อันใดยามบ่ว่างก็เว้นไว้พี่น้อง ก็บ่ได้ไปหาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็สิไล่หานำก้นล่ะ ผู้ใดมาหาเฮา ไปหาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ช้าแหน่หั่นล่ะ บ่มีเวลาคือเก่าละยาก โอ้ ผลแมวลายออกมาแล้ว โกโก้ โกโก้หิวไหมลูก เอามาแล้วยาย คุณยาย คุณยายโกโก้